สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ บ้านอาจูก็หิมะเริ่มตกแล้วนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะหลายๆคนก็คงจะคิดถึงเทศกาลหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าฮาโลวีนค่ะ วันนี้นะคะจูจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาทำตะเกียงฟักทองนะคะ เพื่อนพี่ๆทุกท่านพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราไปทำตะเกียงฟักทองด้วยกันนะคะ เรานะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเราก็จะมาวาด รูปตานะคะ อันนี้จะเป็น ตานะคะ เราก็วาดตาสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะได้ตาแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำจมูกนะคะเพื่อนๆ จมูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราจะมาทำส่วน ปากนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนปากของตะเกียงฟักทองนะคะ แล้วก็วาดมาเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราวาดรูปตาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่สองตาแล้วก็มีจมูกแล้วเราก็วาดรูปปากแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะสลัก ตะเกียงฟักทองไปด้วยกันนะคะ เราก็จะ แกะตรงตาก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เราก็ได้ตาหนึ่งข้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะด้านนี้อีกนะคะ อันนี้เราก็ได้ตาสองข้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นจมูกนะคะเดี๋ยวเราก็จะแกะจมูกไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราแกะสลักเป็นรูปตาจมูกปากเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอาจูก็จะมาแกะสลักด้านหลังของฟักทองนะคะเพื่อที่จะทำการคว้านเอาเมล็ดของฟักทองออกค่ะ เดี๋ยวแกะสลักนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็แกะสลักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจูจะวางไว้ก่อนแล้วก็เอาเมล็ดของฟักทองออกค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดนะคะใหญ่ด้วยนะคะเมล็ดฟักทอง หลังจากที่อาจูแกะสลักเป็นรูปตาจมูกปากเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอาจูก็จะมาใส่ตะเกียงด้านหลังของฟักทองนะคะนี้อาจูเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดไฟนะคะเดี๋ยวก็ใส่เข้าไปในตะเกียงฟักทอง อาจูใช้2อันนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เราก็ปิดเข้าไปนะคะ ตะเกียงฟักทองของอาจูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน อาจูจะเอาตะเกียงฟักทองของอาจูนะคะ ไปตั้งไว้ที่ประตูหน้าบ้านนะคะ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ จูจะลองไปปิดไฟดูนะคะ ตะเกียงฟักทองของอาจูเป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวจูจะเอาตะเกียงฟักทองไปตั้งไว้ที่ประตูหน้าบ้านค่ะ